มันชอบดิ้นอ่ะ ถ้าหนูตกไปนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะ
แล้ว อีกตัวหนึ่งอ่ะ อีกตัวหนึ่งไปแล้วนะ
ไม่มีหมอนลอยมาด้วยอ่ะ
เขี่ยมันลงไปแม่น้ำแล้วนะอย่าตามมันไปอย่าหลงไปเดี๋ยวมันพาไปน้ำลึกนะ
อย่าไปตรงนู้นนะ
อืม
คิงไปอยู่ตรงนู้นนะแล้วก็ ดันหัวมันออกมา มันดิ้นนะปะน้องบอก
อืม น้ำท่วมตลิ่งวัดแก้วฟ้า
ทำไมมันมีฟองอากาศอยู่ตลอดเลย ปลามันอยู่นู่นอะ ไปแล้ว เออ
เอาเท้า ค่อยๆเขี่ยมันไป เขี่ยมันลงน้ำไปอ่ะ
เราจะจับ ตก เออมันจะไปแล้วมันจะไปแล้ว
ระวังตกน้ำตรงโน้นนะคิง เออ เออพอเออไปแล้ว
ไปแด